สวัสดีครับคุณผู้ชมทางบ้านที่เคารพพบกับลุงสงเช่นเคยในช่องลุงสง YouTube นะครับ วันนี้ลุงสงจะพาเที่ยวตลาดนัดวันพุธที่สี่แยกคูหานะครับ เราตามไปดูนะครับ วันนี้เราจะไปดู ข้าวเหนียวหมู ยี่สิบ บาทของร้านน้องนานะครับ ตอนนี้ผมกำลังอยู่ที่ตลาดนัด วันพุธสี่แยกคูหานะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในนะครับว่ามีอะไรขายในตลาดนัดบ้างนะครับ ซึ่งปกติก็จะนัดกันทุกวันพุธนะครับ ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาถึงประมาณ สิบนาฬิกานะครับ ถึงแล้วนะครับ ร้านน้องนาข้าวเหนียวหมูนะครับ ถึงแล้วนะครับ อันนี้ตับหมูนะครับ หมูหวาน หมูอะไรนี่
หมูทอดค่ะหมูทอดกระเทียม
หมูทอด
หมูเส้น
แล้วก็หมูเส้นหรือหมูฝอยนะครับ ตอนนี้กำลังห่อข้าวเหนียวฝอยนะครับ ข้าวเหนียวหมูฝอย ยี่สิบ บาทเองนะห่อยี่สิบ บาทนะครับ รองด้วยใบตองนะครับ รองด้วยใบตอง สวยๆ เราสามารถผสมกันได้ทุกอย่างเลยนะครับ นะครับ หอมเจียวนะครับ ใส่ด้วยหอมเจียวด้วย ใส่หอมเจียวด้วยนะครับ ตอนนี้ห่อด้วยใบตองนะครับอ่านะครับ น่ากินนะครับ น่ากินมากเลย เช้าเช้าข้าวเหนียวร้อนๆ ครับ นะครับ มีหมูฝอย หมูหวาน ตับหมู แวะมาอุดหนุนนะครับ อร่อย มีขายที่ตลาดนัดวันพุธ วันพฤหัส และก็ ริมถนนยนตการกำธร ทางไปอำเภอรัตภูมินะครับ มาอุดหนุนแต่เช้าเลย
เดี๋ยวเราจะตามไปดูน้องนาขายข้าวเหนียวหมูริมถนนยนตการกำธร อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลานะครับ ถึงแล้วครับร้านน้องนา เริ่มขายตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึงประมาณ เก้านาฬิกาครับ
สวัสดีครับ วันนี้รับอะไรครับ
รับหมูทอด
หมูทอดห่อเท่าไหร่ครับเนี่ย
ห่อยี่สิบ
ห่อยี่สิบเป็นไงบ้างรสชาติของร้านนี้เป็นไงบ้าง
อร่อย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 รสชาติ
ครับขอบ ครับ เดี๋ยวผมพาไปเดินชมตลาดนัดวันอาทิตย์สี่แยกคูหานะครับ พ่อค้าแม่ค้าจะพาขนมสินค้าหลากหลายเข้ามา ขายในตลาดนะครับ
ถึงแล้วนะครับร้านน้องนาในตลาดนัดสี่แยกคูหาวันอาทิตย์นะครับ
แกงค่ะปากเป็นหมูแดงจะมีรสหวานนิดนึงไทยนะคะ เป็นหมูสามชั้นค่ะ ใช้เนื้อส่วนสะโพกทำนะคะ ในการทำหมู
ข้าวเหนียวนึ่งร้อนๆที่ใส่กระติกไว้ครับ
ใส่อะไรบ้างครับ
ใส่หมูทอดนะคะ
ใส่หมูทอดนะครับ ใส่หมูทอด
ค่ะอาจจะผสมกันได้นะคะอาจจะ
อ่าผสมก็ได้ทุกอย่างไหมครับ
ทุกได้ทุกอย่างค่ะอาจจะ
ทุกอย่างยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทค่ะ
ยี่สิบบาท แล้วตามด้วยอะไรครับ
ก็ตามด้วยหอมเจียว เจียวเองนะคะ หอมเจียว
อ่าหอมที่เจียวเองนะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ห่อสวยนะครับห่อโอ้ห่อด้วยข้าว
ลองค่ะ ค่ะ
ยี่สิบบาทเอง
น้องนาค่ะ ร้านข้าวเหนียวหมูนะคะ มีหมูเส้น หมูทอด หมูหวาน ตับนะคะ ก็อุดหนุนได้ที่ตลาดนัดวันพุธ แล้วก็วันธรรมดา วันจันทร์อังคาร วันพฤหัสจะอยู่ที่ถนนยนตการกำธรนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ
แวะไปอุดหนุนข้าวเหนียวหมู ยี่สิบ บาทของร้านน้องนานะครับ ขอขอบคุณผู้ชมทางบ้านทุกคนที่ติดตามชมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ